สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับบ้านลุงหว่างก็ถอดแผ่นเมทัลชีตออกแล้วนะครับนะถอดแผ่นเมทัลชีตออกแล้วสองฝั่ง นะครับเพื่อจะเป็นตำแหน่งที่จะต้องร้อย belt นะครับร้อย belt สี่มุม นะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายนู่นแหละครับตอนที่จะยกบ้านนะครับก็ถึงจะถอด สายไฟแรงสูงออก นะไฟเข้าบ้านออก นะครับส่วนพื้นข้างล่างนะครับใต้บ้านนอกดาวลุงหว่างก็จะตัดเสาตรงตัดเสาข้างล่างออกประมาณ6ต้นที่อยู่ตรงกลางนะครับเพื่อ รถเครนยกขึ้นแล้วจะต้องไปวางที่พื้นรถให้มันเสมอ นะครับ เดี๋ยวเรา ตอนที่จะตัดก็ต้องรถเครนมารถเครนก็มาแล้วล่ะนะครับตอนนี้ช่างก็ กำลังเคลียร์ ในส่วนที่จะ ให้ตัวบ้านแยกออกจากห้องน้ำนะครับให้แยกออกจากห้องน้ำแล้วก็ ทำการ เช็ครายละเอียดนะครับเพื่อไม่ให้บ้านตัวบ้านมีความเสียหายนะครับ ก็ไม่น่าก็อีกจะประมาณไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงน่าจะทำการยกบ้านลุงหว่างขึ้นได้แล้วนะครับ หลังจากยกบ้านลุงหว่างขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ ยึดตำแหน่งบ้านกับตัวรถให้เรียบร้อยแล้วก็ พวกตู้เย็นเครื่องซักผ้าก็จะเอาไว้ในตัวบ้านนะครับ ก็จะทำรายละเอียดให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะครับนะ ถึงจะเป็นอันจบนะครับในการ ย้ายบ้านของลุงหว่างนะครับนะ ก็อย่างที่แจ้งครับลุงหว่างก็จะเอาบ้านหลังนี้นะครับไปไว้ที่กกอกนะครับพื้นที่ที่ลุงหว่างจัดเตรียมไว้หมดแล้วนะครับจะไปไว้ที่กกอกบ้านหลังนี้ นะครับนะก็จะเป็นลุงหว่างกับน้องตองนะครับหรือไม่ก็เป็นน้องตองกับคุณยายอะไรเงี้ย นะครับได้พักผ่อนนะครับก็ไม่ต้องไป รื้อไปทำนะครับนะ ก็ยกไปช่างได้เลย นะ ตอนนี้ทีมช่างก็กำลังจัดเตรียมงาน จัดเตรียมรายละเอียดนะครับเพื่อทำการ วางตำแหน่ง นะครับนะทำตัวบ้านให้เป็นอิสระนะครับให้ตัวบ้านเป็นอิสระจากผนังของห้องน้ำ นะครับนะ อาจจะมีการตัดโครงเหล็กบางจุดออกนะครับเพื่อไม่ให้มันเชื่อมกันแล้วมันจะได้ขนย้ายง่ายๆนะครับนี่ก็เตรียม ถึงเวลาที่จะนั่นแล้วนะครับตอนนี้กำลังรอรายละเอียดนะครับแต่ส่วนอื่นๆก็เก็บไว้หมดแล้วนะครับส่วนอื่นๆตอนนี้ทุกอย่างเก็บเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เหลือแต่โครงเหล็กกับผนังปูนนิดนึง นะครับที่จะต้องไม่ให้เชื่อมกันกับตัวบ้านนะครับ โอ้นะครับก็เสร็จจากลุงหว่างแล้วนะครับ ถ้าเสร็จจากลุงหว่างก็ ที่เหลือก็จะเป็นบ้าน ต้นเดือนก็จะเป็นบ้านของพี่ลอม นะครับ เป็นบ้านของพี่ลอม นะก็จะใช้ระบบเดียวกัน ของพี่ลอมก็ต้องทุบนะครับ ทุบกำแพงห้องน้ำออกจากตัวบ้านให้เป็นอิสระ นะครับ ใช้ระบบเดียวกันนะครับ เพราะว่าผนังปูนที่ก่อไปยึดนะครับ มันไปยึดมีสกรูมีเหล็กหนวดกุ้งนะครับ ที่ใช้ยึด ในการก่ออิฐบล็อก นะก็จะวางรายละเอียดนะของพี่ล้อมก็เช่นกัน ก็เป็นช่างที่ทำก็เป็นชุดเดียวกันกับที่มาทำณวันนี้ นะครับ วันนี้แดดออกก็เลยเร่งให้กับลุงวางก่อนนะครับ นะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหมดห่วงแล้วนะครับนะทุกอย่างถูกวางรายละเอียดไปแล้วรอแต่รถเคน รอเขาตัดโครงเสร็จแล้วก็ยกขึ้นเลยทีเดียว นะครับ จริงๆนะครับ เวลายกออกไปแล้ว ตรงนี้จะใช้ประโยชน์ได้ไม่ได้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้ นะครับ อาจจะย้ายเต็นท์นะเต็นท์ที่เก็บของเต็นท์ที่เก็บของใช้อะไรเงี้ยเอามาไว้บนพื้นปูนอย่างเงี้ยได้ นะครับนะเอาเต็นท์ยกเต็นท์ตรงนั้นมาตั้งตรงบ้านที่ว่างของลุงหว่างเนี่ยยกมาตั้งปุ๊บแล้วก็เอาข้าวของมาเก็บบนนี้ได้ ตัวนี้มันเป็นพื้นปูนด้วยนะเป็นพื้นปูนก็อาจจะดีหน่อยนะครับ เป็นพื้นปูนดี นะครับ มันจะได้ไม่เฉอะแฉะนะครับ นะ ใช้พื้นที่ ให้เกิดประโยชน์นะครับนะ ส่วนระบบอื่นๆก็ไม่มีปัญหาแล้ว ระบบอื่นๆก็ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอชมบรรยากาศในการยกบ้านย้ายบ้านของลุงหว่าง นะครับ เป็น ที่จะยกขึ้นแค่จุดนี้นะครับ แต่ไปถึงกกอกก็ไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าทางกกอกก็จะมีช่างอีกชุดหนึ่ง นะครับ ที่จะเป็นช่างชาว อาจจะเป็นกกตูมหรือไม่เป็นกกอกนะครับ ที่ดูแลในด้านนู้นที่รอรับอยู่ นะครับแล้วก็เคลียร์จุดนี้ให้ไปถึงนู้นลุงหว่างก็จะจัดเตรียมไว้เหมือนเรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับพอตั้งเสร็จตั้งอะไรเขาก็จะทำการยึดเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ โอ้ ก็มีสองหลังนะครับนะ มีลุงหว่างแล้วก็บ้านพี่ลาวัน นะครับ ที่จะต้องเตรียม ยกออกพี่รอมก็จะยกไปไว้ที่สวนนะครับ ไปไว้ที่สวนในเนื้อที่หนึ่งงาน นะครับ นะ ก็ ส่วนบ้านผมเองสีชมพูก็เอาไว้อย่างนี้เลย นะครับ บ้านสีชมพูก็ไม่ได้ทำการรื้อหรือย้ายออกนะครับ บ้านสีชมพูก็จะเอาไว้ คงเดิมแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้รื้อไม่ได้ย้ายออก นะครับ อันนี้เป็นโครงสร้าง นะครับนะตัวบ้านตัวห้องน้ำโรงรถห้องเก็บเครื่องมือ เก็บของก็จะเอาไว้อย่างนี้ทั้งหมดเลยบ้านสีชมพู นะครับให้อยู่ ในความทรงจำให้อยู่ในจุดดีๆนะครับเพราะว่าบางครั้งบางคราวเราเดินทางมาก็ได้มาพัก นะครับ หรือ FC ที่เดินทางมาก็ขออนุญาตลุงป้าในการมาพักผ่อนอย่างนี้ก็ได้เช่นกันแต่ตอนนี้ยังพักไม่ได้เพราะว่าในบ้านยังมีข้าวของอยู่นะครับยังมีพวกเสื้อผ้า ยังมีเสื้อผ้าอยู่ข้างในในห้องเก็บของก็ยังมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ในจุดนั้นนะครับ นะก็ยังไม่ได้ย้ายออก นะครับอันนี้ก็บ้านพี่ลอมนี่ บ้านพี่ลอมนี่จะหนักกว่าลุงหว่าง นะ บ้านพี่ลอม นะครับแต่ก็ว่า ถามว่ามันย้ายได้ไหมย้ายได้นะครับบ้านพี่ลอมก็ย้ายได้เช่นกัน นะครับก็จะใช้ระบบคล้ายๆกันแต่ว่าก็จะถอดแผ่นออกนะครับถอดแผ่นเมทัลชีตออกเช่นกันแล้วก็ทำการ ดึงออกนะครับดึงแผ่นเมทัลชีตออกก็ร้อยเบลเหมือนกัน นะครับ ถือว่าโอเคสมบูรณ์ทั้งหมดแหละนะครับ ก็ค่อยๆทำ นะครับ วันนี้ก็เร่งเคลียร์ให้กับทางลุงหว่าง นะเคลียร์ให้กับทางลุงหว่างก่อน นะครับ เพราะว่าวันนี้ต้องเร่งเคลียร์เพราะว่าที่ทำงานกันแต่เช้าเพราะว่าไปถึงกกอกจะได้ไม่มืดค่ำนะครับจะได้ไม่มืดค่ำจะได้ทำงานแบบสะดวกถนัดนะครับ เก็บข้าวเก็บของเสร็จยกเสร็จไปถึงกกอกก็น่าจะประมาณช่วงบ่ายๆนะครับถึงกกอกประมาณช่วงบ่ายๆก็จะได้ จัดเตรียมยกลงยกอะไรอย่างเงี้ย ครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกๆท่านเลย นะครับ เห็นตัวบ้านนะครับบ้านหลังนี้ครั้งแรกเลยเป็นบ้านของอดิศร เป็นบ้านอดิศรนะครับเป็นบ้านอดิศรแล้วก็ อดิศรก็น้องนุกก็ไปรับราชการครู นะครับไปรับราชการครูที่กรุงเทพก็เลยต้อง ส่งต่อบ้านหลังนี้ให้กับทางลุงหว่าง นะ ตอนนี้ลุงหว่างก็ ทุกอย่างก็เป็นตามที่ FC ทราบข่าวกัน นะครับ โอเคนะครับ FC ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ